ใครจะย้อนกลับมาหาคุณแบบไม่ทันตั้งตัวขออภัยบอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย สองไม้พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู Justice พลังงานของคนราศีตุล The Sun พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู หนึ่งดาบพลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม สองดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ มีพลังงานของคนธาตุไฟกับคนธาตุลมนะคะที่ขึ้นมา พลังงานเป็นคนที่ชัดเจนมากๆ ยุติธรรม จริงจัง ตั้งใจ คำไหนคำนั้น เป็นคนที่ร่าเริงสดใสนะคะ ยามจะ ร่าเริงก็คือร่าเริงมากๆ ยามจะดุก็ดุได้อย่างชัดเจนนะคะ มีความอดทน มีความพยายามนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นคนที่สองขั้วสองบุคลิกก็ได้นะคะ ตอนจะเงียบก็เงียบมากๆนะคะ นิ่ง เงียบ ดุ ไม่สนใจใคร ปิดกั้นตัวเองนะคะ ไม่รู้เดาใจไม่ได้เลยว่าคิดอะไร รู้สึกยังไง หรือจะทำอะไรนะคะ แต่ถ้าจะอารมณ์ดีก็คือหัวเราะเสียงดังชัดเจนนะคะ เหมือนกับเป็นคนละคนเลยนั่นเอง แต่เป็นคนที่มีระเบียบในตัวเองมากๆ มีแผนการ มีสิ่งที่อยากทำ เป็นคนที่ทำอะไรแล้วจะต้องมีขั้นตอนหรือว่าลิสต์ออกมาเป็นข้อๆเลยนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าใครที่อยากย้อนกลับมาหาคุณนะคะ คนที่จะย้อนกลับมาหาคุณแบบไม่ทันตั้งตัวเขาคือใคร ใครที่จะย้อนกลับมาหาคุณขอพลังงานของเขาหน่อย ใครจะย้อนกลับมาหาคุณแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ คุณคือคนที่ไม่ทันตั้งตัวนะคะ ใครที่จะย้อนกลับคืนมา สามดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม สามเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน ควีนถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เดียมพอลเลอร์พลังงานของคนราศีเมษนะคะ หนึ่งเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุดิน คนธาตุไฟนะคะ อายุน่าจะไล่เลี่ยกันนะคะ เป็นคนเก่งที่อาจจะไม่ค่อยยอมกันสักเท่าไหร่ ต่างคนต่างมีเหตุผลเป็นของตัวเอง นิ่งเงียบพูดน้อยนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่ ดูเผินๆดูมีความหยิ่งด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามีความชัดเจน แต่ในใจของคุณทั้งคู่เหมือนมีบางสิ่งบางอย่าง หรือว่ามีกำแพงบางสิ่งบางอย่างที่ บอกกันไม่หมด หรือปิดบังปิดกั้นอะไรบางสิ่งบางอย่างต่อกันเอาไว้ คุณอยากได้ความชัดเจน จริงๆตัวเขาก็เป็นคนที่ชัดเจนแล้วก็จริงจัง แต่เหมือนกับทั้งคู่ต่างคนต่างเก็บอะไรบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ แล้วไม่ได้เปิดใจต่อกันเท่าที่ควร มีกำแพง มีเส้นกั้นบางสิ่งบางอย่างที่กั้นคุณทั้งคู่เอาไว้ ไม่เปิดใจต่อกันแบบจริงๆจังๆนั่นเองนะคะ คุณมีพลังงานของการนิ่งเงียบ ปิดกั้น แต่ก็พร้อมที่จะให้โอกาส หากว่าพูดความจริง หากว่าเปิดเผยความจริงสิ่งที่เก็บไว้ ตัวเขาก็มีความเสียใจ มีความผิดหวัง แล้วก็มีความไม่ชัดเจนเกิดขึ้น แต่มีความจริงจัง ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น ไม่ได้เข้ามาเพื่อหลอกลวง ตั้งใจรัก ตั้งใจที่จะสานสัมพันธ์ แต่น่าจะมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้เขามีความลังเลหรือว่าไม่รู้ใจตัวเอง จริงๆอยากเริ่มต้น อยากสานสัมพันธ์ เข้ามาด้วยความจริงใจ แต่ไม่รู้ใจตัวเอง หรือมีความกลัวในเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างก่อนหน้านี้ กลัวประสบการณ์เดิมๆ กลัวจะเจ็บแบบเดิมก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์อาจจะมีความก้าวๆถอยๆ ตอนที่จะจริงจังก็ดูจริงจังคบกันแบบชัดเจน แต่พอจะชัดเจนจริงๆ พอจะจริงจังจริงๆ ก็เหมือนมีการก้าวๆถอยๆในความสัมพันธ์จนไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้คืออะไร แล้วรักกันมากแค่ไหนนั่นเองนะคะ หากว่าคุณมีการถอยสเต็ปความสัมพันธ์จากใครมานะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์บางทีก็ชัดเจน บางทีก็เหมือนจะถอยหลัง วาดฝันวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ค่อยได้ ไม่แน่ใจว่าเขาคิดอะไร เขารู้สึกอะไร เขาอยากชัดเจนกับคุณไหม เขานั่นเองนะคะ คือคนที่จะย้อนกลับมาหาคุณแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ หากคุณนิ่งเงียบจากใครมานะคะ คนที่คุณรู้สึกดีด้วย เขานั่นเองนะคะ คือคนที่จะย้อนกลับมาหาคุณแบบไม่ทันตั้งตัว เรามาดูกันนะคะ เหตุผลในการย้อนกลับมาของเขาคืออะไร เหตุผลในการย้อนกลับมาของเขาคืออะไรหนึ่งไม้การเริ่มต้นใหม่นะคะ การสานสัมพันธ์ การพูดคุย การปรับความเข้าใจนะคะ หันหน้ามาพูดมาคุยกัน สิบถ้วยนะคะ รู้ใจตัวเอง ความรัก การสร้างครอบครัวนะคะ กลัวจะเสียคุณไปนะคะ ถึงเวลาที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันจริงๆ กลับรู้ใจตัวเองแล้วนะคะ ว่าอยู่โดยที่ไม่มีคุณไม่ได้ หรือว่าชีวิตที่ไม่มีคุณทำให้เขารู้แล้วว่าคุณสำคัญสำหรับเขามากขนาดไหนนะคะครอบครัวการอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาการเติมเต็มนะคะ มาทั้งสิบถ้วยแล้วก็สิบเหรียญเนาะ การเป็นครอบครัวนะคะ การสร้างครอบครัว การอยู่ด้วยกันนะคะ เติมเต็มกันและกัน Wheel of Fortune วงล้อของโชคชะตาหมุนวนกลับมานะคะ พลังงานของเลขศูนย์ด้วยเนาะ หนึ่งกับศูนย์นะคะ บางสิ่งบางอย่างจบไป แล้วก็สิ่งใหม่ก็เริ่มต้นขึ้นมา แล้วก็เป็นพลังงานของการ move on เป็นวงกลมด้วยเช่นกัน เก้าดาบ เครียดกินไม่ได้ นอนไม่หลับชีวิตที่ไม่มีคุณไม่มีความสุขนั่นเอง เสียใจผิดหวังมีน้ำตานะคะ รู้สึกผิดสำนึกผิดด้วยนะคะ พลังงานของคนที่คิดเองเครียดเอง อาจจะทำอะไรบางอย่างลงไปเอง เป็นคนที่ทำผิดเอง แล้วก็กลับกลายเป็นคนที่เสียใจเองเสียดายเองนั่นเองนะคะ คุณคือคนที่อยู่นิ่งๆ หากว่าเขาอยู่คุณก็พร้อมที่จะรัก หากว่าเขาจะไปคุณก็พร้อมที่จะปล่อย พลังงานของคุณก็คือยังอยู่ที่เดิม มีความชัดเจนในตัวเอง มีความเข้มแข็งมากๆ ปิดกั้นนิ่งเงียบนะคะ หากไม่พูดก็ไม่พูด แต่หากว่าจะกลับเข้ามานะคะ หากว่ามีเหตุผลเพียงพอหรือว่าคิดได้ พลังงานของคุณก็พร้อมที่จะพูดคุยหรือว่าให้โอกาสเขาอีก เขานั่นเองนะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณ คนที่เคยพูดเคยคุยกัน เคยคบกันนะคะ ดูแล take care ความสัมพันธ์ค่อนข้างจะจริงจัง แต่พอจะจริงจังจริงๆ พอจะถามหาสถานะที่ชัดเจนจริงๆ หรือว่าขยับสถานะความสัมพันธ์กลับกลายเป็นเหมือนกับมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ฉุดให้ถอยออกมา หรือว่าความสัมพันธ์ไม่มีความก้าวหน้านะคะ เขานั่นเองคือคนที่จะย้อนกลับมา เพราะว่าช่วงเวลาที่นิ่งเงียบห่างหายจากกันไป ตัวเขาก็ได้รู้หัวใจตัวเองแล้วนั่นเอง ว่าคุณสำคัญสำหรับเขามากมายขนาดไหน แล้วเขาอยู่ไม่ได้โดยที่ไม่มีคุณนั่นเองนะคะ การจะย้อนกลับมาคือการกลับมาใหม่ สานสัมพันธ์เริ่มต้นใหม่ ปลูกต้นรักใหม่ สร้างครอบครัวกัน การกลับมาในครั้งนี้ เป็นการหมุนวนกลับคืนมา แต่จะมีความมั่นคงมากขึ้น เป็นหลักเป็นฐานมากขึ้นนะคะ มาเพื่อสร้างครอบครัวมาเพื่อสานต่อความสัมพันธ์ให้ชัดเจนมากขึ้นนั่นเองนะคะ